เฮ้ย เอาไงดีวะ เมื่อวานไปเที่ยวมาวะ แต่ไม่กล้าบอกแม่เลยอะ เฮ้ย เพื่อนซี้วัยรุ่น KKbefriend บริการตรวจและรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ ลองไปดูดีกว่า นี่ KKbefriend ไหนลองประเมินความเสี่ยงตัวเองดูดีกว่า อ้าว เรามีความเสี่ยงแนะนำให้ตรวจหาติดเชื้อ เอช ไอ วี มีความเสี่ยงว่ะ ตรวจดูแล้ว กดนัดก่อน จองเวลา เอาตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตึกพระเทพโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะ วิธีเดินไปคลินิก KKbefriend ของเราก็คือ เราก็จะเห็น information ตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวา มาที่ลิฟต์ หรืออีกวิธีหนึ่งเราก็สามารถขึ้นบันไดไปก็ได้เหมือนกัน ก็เมื่อเรามาถึงชั้นสองนะครับ เราก็ต้องไปยื่นเรื่องทำบัตรก่อน ก็เมื่อเรามาถึงช่องที่หนึ่งนะครับ เราก็ใช้แค่บัตรประชาชน แล้วก็เอกสารที่นัดไว้ในแอปพลิเคชันครับ แล้วเราก็จะได้เอกสารตัวนี้มานะครับ ก็ให้เราเดินไปที่ห้องตรวจได้เลย อันนี้คือคลินิก KKbefriend เพื่อนที่เข้าใจวัยรุ่น เป็นบริการให้คำปรึกษาและตรวจโรคทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี รวมไปถึงยังสามารถปรึกษาสุขภาพทางเพศได้ เข้าไปกันเลยครับ จากนั้นเราก็มาทำแบบประเมินคัดกรองความเสี่ยงกับพี่พยาบาลก่อนครับ ชื่อข้าวปั้นครับ หลังจากที่เราทำแบบประเมินเสร็จแล้ว เราก็ไปเจอคุณหมอกันได้เลย หลังจากเราพบแพทย์แล้วนะครับ เราก็จะมาตรวจเลือดหาเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็ซิฟิลิสกันครับ หลังจากรอผลเลือด สิบห้า นาที ก็รอคำปรึกษาจากแพทย์ แล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ ก็เพียงไม่ถึง สามสิบ นาทีก็ได้ผลตรวจแล้วก็ได้รับยากลับบ้านแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนมากก็มีแค่ไม่กี่ขั้นตอน คลินิกก็หาได้ไม่ยากด้วย ก็แค่ขึ้นลิฟต์มาชั้นสอง คลินิกก็อยู่ทางซ้ายมือเลย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาหรือว่ากังวลเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็ให้ KKbefriend เพื่อนซีวัยรุ่นมาช่วยได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มันจบที่เดียวเลย ทั้งประเมินความเสี่ยง แล้วก็ได้คำปรึกษาจากคุณหมอ ได้ยากลับบ้าน แล้วก็แถมยังได้ถุงยางอนามัยกลับบ้านด้วยครับ ก็อย่าลืมมากันนะครับ
KKbefriend Clinic หรือคลินิกเพื่อนซีวัยรุ่นนะคะ ก็เป็นคลินิกใหม่ที่ทางโรงพยาบาลขอนแก่น จัดตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อให้บริการตรวจรักษา วัยรุ่นที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีในจังหวัดขอนแก่น โดยให้บริการตรวจรักษาโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี นอกจากนี้เรายังมีบริการให้ยาในการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมด้วยสำหรับวัยรุ่นที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพทุกอย่างทางด้านจิตใจนะคะ ทางคลินิกก็มีให้บริการ